วิธีการตั้งค่ารายการโปรดในแอปธนาคารนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้เข้ามาที่แอปธนาคารก่อนนะคะทิวลิปยกตัวอย่างเป็นแอปกสิกรละกันค่ะ ส่วนธนาคารอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวทิวลิปจะแนบเอาไว้ที่คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ให้กดไปที่คำว่ารายการโปรดค่ะ พอเข้ามาแล้วเนี่ยให้กดเพิ่มรายการโปรดค่ะ รายการโปรดเนี่ยก็คือรายการที่เราทำธุรกรรมบ่อยๆนั่นเองนะคะ อย่างเช่นทิวลิปเนี่ยโอนเงินให้คุณพ่อคุณแม่ทุกเดือนเลยนะคะ ก็ไม่ต้องใส่เลขบัญชีซ้ำๆบ่อยๆทุกเดือนนะคะ เราสามารถตั้งค่าบัญชีคุณพ่อคุณแม่เป็นรายการโปรดได้เลยค่ะ สมมติว่าบัญชีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยู่ธนาคารกสิกรเหมือนกันนะคะทิวลิปก็กดไปที่ธนาคารกสิกรค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่บัญชีธนาคารอื่นเนี่ยก็ให้กดเลือกบัญชีธนาคารอื่นนะคะ กดเลือกบัญชีไปนะคะ แล้วทำการใส่เลขที่บัญชีให้เรียบร้อยค่ะ พอใส่เลขที่บัญชีแล้วนะคะ เรื่องของจำนวนเงินเนี่ยยังไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็ให้ใส่ชื่อรายการโปรดนี้ไปนะคะ จากนั้นเนี่ยให้กดต่อไปได้เลยค่ะ แล้วก็กดยืนยันค่ะ แล้วก็กดตกลงนะคะ แล้วก็เพิ่มไปที่หน้าแรกค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็มีรายการโปรดอยู่ที่หน้าแรกเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยเพจเชื่อหนูสิมี ไลน์ ด้วยนะคะ เป็น ไลน์ Open Chat เอาไว้พูดคุยกันทักทายกันกับเพื่อนๆค่ะ ใครอยากเข้ามาเป็นสมาชิกกลุ่ม ไลน์ เนี่ยก็สามารถคลิกลิงก์เข้ามาในกลุ่มได้เลยนะคะ ทิวลิปวางลิงก์ ไลน์ เอาไว้ที่คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้แล้วล่ะค่ะ แล้วเรื่องที่ทิวลิปอยากจะบอกอีกเรื่องนึงก็คือ หนูชื่อว่าทิวลิปนะคะ ไม่ได้ชื่อว่าหนูสินะคะ ชื่อหนูสิเนี่ยคือชื่อเพจค่ะ ส่วนตัวหนูเองชื่อว่าทิวลิปค่ะ ก็อยากจะให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านเนี่ยเข้าใจถูกด้วยนะคะ จะได้เรียกหนูได้ถูกต้องกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจเชื่อหนูสิเอาไว้เลยค่ะ เพราะหนูอยากให้ผู้สูงวัยทันเทคโนโลยีค่ะ